สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงทุกผู้ทุกคนวันนี้ได้ยังกินละ
ปิ้งเห็ด
ปิ้งเห็ดพี่น้องป่นบ่เพิ่นสิเฮ็ดปิ้งเห็ดจักสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินครับอันนี้บ่พริกหยวกพี่น้องเพิ่นสิย่างบ่
สิเป็นป่นเห็ดใส่อันพริกหยวกจ้ะ
อืม
อันเห็ดอันเห็ดหยังเกาะ
เห็ดเฟียง
อืมเที่ยง
สบายดีพี่น้องละได้ <laughs>
สบายดีค่ะพี่น้องทุกคนทุกคน
ครับ
มันร้อนมาก
ครับเบิ่งอากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอากาศวันนี้ครับผม ร้อนอย่างกับไฟเผาตูดพี่น้องมองดูอ่าร้อนแห้งพี่น้องเอ้ยบ่อยากให้เว้าเลยผมก็บ่ค่อยมีนิ่งเลยครับไปต้องการย่างอันพริกหยวกเห็ดอันนี้กันถือไฟแล้วก็แซ่บกับเห็ดอเห็ดออรินจิเด้อพี่น้องอีกเห็ดชนิดหนึ่งครับเอามาย่างกินกับข้าวได้เลยเห็ดนั่นก็ได้แซ่บเพื่อนบ่าวเพชรเบิ่งที่แรกนึกว่ามันปิ้งตับไก่ว่ามันปิ้งกึ๋นไก่เห็นดอกแล้วก็นี่อีกเมนูหนึ่งครับผมเมนูนี้ก็คือก้อยหนังวัวกินกับผักสะเม็กครับผมโอ้ยอันนี้ก้อยหนังวัวนะพี่น้องนะกว่านะไอ้ขอซิมเลยครับก่อนนะพี่น้องก้อยหนังวัวมันเฮ็ดโดยเรียบร้อยเขาเวทยากน้องมาหน้าบ่ได้ถ่ายทำพี่น้องเบิ่งดีๆเพิ่นบอกฮุงกำลังขึ้นเห็นบ่เอ้ยเห็นได้พี่น้องเห็นบ่กำลังขึ้นเลยเห็นบ่เอ้ยคักขนาดบรรยากาศมันนี่พี่น้องเอ้ยมาต่อเบิ่งดูพี่น้องควนหอมๆเลยอืมใส่ต้นหอมกับย่างนะพี่น้องมันช่างหอมเอาพี่น้องอันนี้ก็ปิ้งไส้กรอกครับผมอืมพี่น้องปิ้งไส้กรอกครับไส้กรอกเอี่ยฮักมันเอามาฝากครับผมพริกก่อนพี่น้องชุ่มเวบโอ้โหไงครับอร่อยไหมพี่น้องเอ๋ยอ่ะพี่น้องบัดนี้พากันมา
ตำมักพริกจ้าหัวหอมต้นหอมที่เฮาจีแล้วก็พริกหยวกที่เฮาอันเฮาจีล่ะจ้ากับอันผักหอมป้อมเนาะจ้าเฮาก็มาโขลกให้มันแหลกๆจะน้อยเฮาต้องเอาเห็ดลงไปโขลกใส่กัน
พี่น้องน้องยังเห็นโอ้
ก็ใส่เห็ดลงไปเห็ดที่เฮาจีพี่น้อง โขลกจ้ะบัดนี้
เอาไปจนว่าแหลกแล้วพี่น้องเลย
นัว
ใส่ผงนัวพี่น้อง
พริกไม่ต้องใส่แล้วนะจ๊ะเพราะว่าเราใส่พริกหยวกแล้ว
ปลาแดกลงไป
ใส่น้ำปลาแดก ป่นเห็ดใส่มะใส่มะพริกหยวก ใส่น้ำปลา
โอเค โอเค
มาค่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกันสวัสดีเป็นทางการค่ะ มาค่ะ อันนี้ก้อยหนังงัวเด้อค่ะพี่น้อง อ่าป่นแจ่วเห็ดใส่พริกหยวกพี่น้องจ๋า อะไรคะลูก อะไรคะ มาค่ะพี่น้องมากินน้ำกันบัดนี้ อืม ครับ ผักสะเม็ก กำละห้าบาท อืม
มาเล่นกับพ่อคือเล่นกับแม่
อืม ครับ จะนอนอาบน้ำจะไม่อาบน้ำค่ะ
อืม
น้ำยังไม่ได้อาบมานานนะ อืม เอาไปปลูก
ตานี่ซุกหมดเลยเอาวะแต่ทั้งหลังมันเดานิดนึงกินทั้งหน้า
อืม อร่อยจุงเบย
โอ้ยอร่อยจุงเบยด้วย
อืม
โอ้มีจุงเบย
เอา ก็ทันสมัยเนาะ ข่อยบ่ได้บ้านนอกอะ
เงี้ยบ่พี่น้องมีหอด จุงเบยดีครับ
แต่ทันสมัยได้พี่น้องของคนในเมืองบ่แม่นคนบ้านนอก ผมจักเบิด อืม โอ้ยสวยมันแซ่บ มื้อนี้เจ้าสิพาคนไปขายยาทางไหนเพชร
ไปเมดละเฮา คณะหมอลำขอเข่าเฮา
ขายยาพาราติ
อืมเอา
อืม
ใส่กรอก ร้อน
หวานมาก ขายยาฝุ่นพี่น้องเลย ป้าไม่กินไม่กิน
ว่า ไอ้ตื่นมาจะกินยังไงอิ่ม ยังน้อย ยังน้อย
ไม่เอาให้มัน
ไม่ก็ได้
แล้วขวดน้ำมีหละ แม่จะกิน ฮะ เพชรอันนี้พี่น้อง บนเฮ็ดนี่ กับเพชรคือกันเด็ก
อีกหยวกมาล่ะ
อืม ไส้กรอกมีแต่มันน่ะ
เลือดไขมันแต่ว่ามันก็พอกินไรปวดหัวนะผม
อืม
ไส้กรอกแบบ
โอ้ยมันมากเลย
มันก็แซ่บ กันใส่กรอกกันใส่กรอกไอ้มักใส่กรอกเนื้อวะล่ะ
แซ่บ มันแซ่บอยู่มันมันค่ะ
อืม
สิแล้วอยู่บ้านมันเขาก็เฮ็ดจังซี่นะ เนี่ยสงสัยอีหยังหม่ำบ่ เผ็ด เก็บผักขี้เหล็กมา ครับงามๆลืมมาลงจากรถ
ไอ้ที่เมืองเห็ดเจ้าครับ
เหี่ยวเบิด เน่าเบิด มันจมให้บ่าวเผ็ดหลายมันสูน แต่ลืมมาลงจากรถ
อันแดงน้อยเนี่ยก็โซกับยุ่ง ยุ่งตองหูตองตาเป็นแมงวันบนศูนย์
ไม่กิน
เออมันเป็นอันหลาบมันสังเกตลูกสาวเจ้านี่แหละกันนั่งเอียงข้างเด้ อ่ะ
ไม่ ผักเขาร่วง
ถ้าอิ่มก็บอกพ่อแล้ว พอเพชรจะตื่นมากก็กินนั่นกินนี่พี่น้อง อันนี้หุ้งสุกกันอีก นี่เนาะ
ยังแข็งอยู่
บอก หุ้งสุกอยู่ ซื้อว่าจะมาต่ำล่ะมันเฮิมที่แรกไว้ซื้อหุ้งเฮิมมาต่ำบ่ได้ต่ำมันเลยสุกบ่ได้
มาตั้งในนี่ก่อน
เอาจัดอันนี้นะหุ้งเฮิมนี่นะ นะ พี่น้องตลาด เข้าเจ้ามาเสียเล่น ครับ ก่อนไม่คลิปหน้าพี่น้องอยากไล่แดงน้อยเอาเข้าเจ้า หากันเพียงหายังกดติดตามนะครับ